สบายดีทุกคนมื้อนี้กลับมาพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเนาะ มื้อนี้น้องตุ๊กจะมาทำตามที่ Fc บอกกันนะคะ ช่วงวันนี้น้องตุ๊กเองก็จะไปล่าผีที่รอบบ้านเราค่ะ เอ่อมี Fc หลาย Fc ผู้หนึงเนาะก็หลายคนเติบ ที่บอกว่าให้เออน้องตุ๊กตอนที่น้องตุ๊กไปเก็บผักนอกไปเบิ่งน้องไปกิน <laughs> ตอนที่น้องตุ๊กไปเก็บผักนอก แล้วน้องตุ๊กเจอแบบอาเจออาการแบบนั้นเนาะก็จะรู้สึกแบบเออยานๆและเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็อยากเห็นผีโตจริงซึ่งเพิ่นบ่ทันเห็นแต่น้อยมาเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กก็บ่เคยเห็นคือกันเนาะทุกคน อ่าส่วนหลายแบบเห็นผีก็จะมักเห็นในฝันบ่เออแม่นจะประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วบัดนี้น้องตุ๊กก็สิอ่าจะจะอ่าอ้อมบ้านเราเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กจะไปถ่ายอ้อมบ้านเราซึ่ง
ตอนดึก
มันก็เปรี้ยวอยู่แล้วเนาะอ่าเราบ่ได้ถ่ายน้องตุ๊กบ่ได้ถ่ายตอนนี้เนาะทุกคน น้องตุ๊กจะไปถ่ายตอนประมาณแปดโมงน้องตุ๊กบ่กล้าไปตอนเก้าโมงเนาะซึ่งมันดึกโพดแล้วอีกอย่างอ่ามื้ออื่นน้องตุ๊กกับน้องกิ๊กก็จะต้องได้ไปโรงเรียนอีกแล้วเนาะแล้วบัดนี้น้องตุ๊กก็จะไปถ่ายเนาะซึ่งหลังจากที่กินข้าวแล้วน้องตุ๊กน้องกิ๊กก็จะออกถ่ายเนาะซึ่งเราจะมีวิธีการย้านน้องตุ๊กกิ๊กแล่นปาน้องตุ๊กน้องตุ๊กก็จะใส่แขนอ่า แขนกับแขนน้องตุ๊กกับแขนน้องกุ๊กกิ๊กเนาะมัดใส่กันเนาะเอาเชือกมัดใส่กันแล้วเพื่อแบบเออไผเล่นก็ต้องไปนำกันนะ แบบกระป้องกันอย่างดีเนาะซึ่งป้องกันแบบใด
ต้องการที่ได้ทำ
ป้องกันแบบใดป้องกันโดยที่เอาแขนมาเสือกใส่กันเนาะบ่เฮ้ยยัง
เอาหัวกระเทียมไปนำก็
ไม่น่ะเป็นเด้อพี่ยัดหัวกระเทียม
อืม
โอเค สิ่งเราจะป้องกันมื้อนี้ก็มีหัวกระเทียมเนาะทุกคน คือน้องตุ๊กก็บ่เคยเฮ็ดซึ่งเราจะไปล่าประมาณสองคน ซึ่งบ้านน้องตุ๊กนี่ประมาณเวลาแปดโมงนี่เฮือนไผก็จะปิดหมดเลยทุกคน จะบ่มีเฮือนไผเปิดแล้ว และอีกอย่างเนาะมื้อนี้ก็มีฟ้าลมเนาะทุกคนเนาะฟ้าลมหน่อยนึง แล้วก็จะแบบเออ นี่ทุกคนบรรยากาศนะทุกคนตอนค่ำมันก็จะมีฟ้าลมหน่อยนึงแล้วน้องตุ๊กก็สิไปจักกะนะคะ มันก็จะถามว่าย้านบ่ทุกคน น้องตุ๊กก็ย้านย้านทุกคน อ่า น้องตุ๊กก็ย้านให้ย้านว่าแล้วน้องตุ๊กก็จะเออ พยายามเนาะเพื่อคลิปแล้วก็เพื่อเพื่อตัวเองหั้นนะเพื่อความแบบว่า เออพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองแบบมีความย้านส่ำใดแล้วก็พิสูจน์แล้วก็เฮ็ดคลิปตามที่ Fc เพิ่นถามมาเนาะถ้าว่าไผอยากให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปหยังก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเนาะทุกคนเนาะแล้วน้องตุ๊กก็จะไปเฮ็ดซึ่งตอนนี้เพิ่นตีอ่า ตีทุกคนได้ยินบ่เสียงนี้มันมาจากวัดเนาะซึ่งส่วนหลายเพิ่นจะมักว่าว่าเวลาประมาณนี้ผีจะแบบเออเพิ่นจะแบบไหนเนาะแบบเพิ่นจะปล่อยผีนะ แม่ก็จะประมาณนี้เพิ่นปล่อยผีออกมานะ บ้านน้องตุ๊กเพิ่นว่าจังซั้นแต่บ่บ่ฮู้ว่าประเทศอื่นสิแบบกันบ่แต่บ้านน้องตุ๊กนี้เป็นอ่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าขานกันมาเนาะแต่สมัยจากรุ่นสู่รุ่น เชิงมื้อนี้น้องตุ๊กก็จะมาเฮ็ดแท้ๆนะทุกคนเนาะ เฮ้ยท่าเบิ่ง เดี๋ยวน้องเฮาท่าน้องตุ๊กกินข้าวแล้วล่ะ ประมาณแปดโมงน้องตุ๊กจะมาถ่ายน้องตุ๊กจะออกไปให้เบิ่งเนาะทุกคน บ้านน้องตุ๊กนี่มีกกพร้าวหลายหลายทุกคนนี่ นี่ทุกคน กกพร้าวเนาะ หลายหลาย แล้วบัดนี้น้องตุ๊ก ก็จะไปแล้วทุกคน เอาไปล่าแล้ว เดี๋ยวเราทาเบิ่งเนาะน้องตุ๊กไปกับน้องกุ๊กกิ๊กสองคนซื้อได้แต่แบบถามมายานบอกโอ้สุดยอดความยานเลยเนาะ <laughs> แต่ก็จะเพื่อแบบ Fc เพิ่นถามมาถ้าว่า Fc ไผแบบ ว่าอยากให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปหยังก็บอกมาได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นคลิปเกินจริงน้องตุ๊กก็จะบ่เฮ็ดแต่ถ้าเป็นคลิปเออพอเฮ็ดได้น้องตุ๊กก็สิเฮ็ดเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนแปดโมงเราออกไปกันเลย นี่เนาะทุกคนซึ่งมันมาฮอดเวลาตอนแปดโมงแล้วไปที่หำห้อยมันก็ตั้งปกติของมันพากะซาหัวดิ
ผมไอตุกตัง
อ่ะตอนนี้น้องตุ๊กกะสิพากันไป กับกุ๊กกิ๊กเลยเนาะทุกคนซึ่งเราจะเริ่มกันเลย ซึ่งตอนนี้แต่ละเฮือนก็จะแบบ ปิดแล้วเนาะทุกคนเนาะแบบเครื่องกับเขานอนกันแล้ว ซึ่งไปกับน้องกุ๊กกิ๊กสองคนซึ่งกุ๊กกิ๊กเยียงไฟมาให้น้องตุ๊ก <laughs> เห็นเลื่อมตานิดนึงทุกคน เชิงถามว่ายานบอกเออยานยาน วันนี้น้องตุ๊กกับน้องกิ๊กก็จะพากันไปเลยเนาะทุกคน ซึ่งทางออกไปเราจะพากันไปทางวัดเนาะทุกคน นี่ จะมืดมืดเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้กุ๊กกิ๊ก
อ้ายพยาน
ไป ได้เนาะ
อืมยานบ่เอื้อยอันนี้ทำ
ซึ่งน้องตุ๊กก็เฮ็ดตาม
อืม
ไม่ยังเออเเขาก็เดียว
อืม
อ่าอุ้ยลืมเอายางมามัดแขนเฮา
อุ้ย โอ้ยตัวเชื่อมา
<laughs> กุ๊กกิ๊กน้องตุ๊กเอาเลยน้องกิ๊กก็ตกใจไปเลยแล้วไป เลาะตอนกลางคืนเนาะทุกคน
ยางไปซื้อบัตร
เห็นเนาะ
บ่แม่นบัตรตึงแล้วยังบ่หมดบัตรนะ
แต่ละเหือก็จะอาหารแล้วเนาะหมดแล้วเนาะทุกคนแบบปิดประตูหมดเลย
บูไปโปะยางแล้วบ้านโปะ
ก็จะประมาณนี้ทุกคน
อืม
น้องตุ๊กก็บ่ฮู้จะจั่งใดก็คือเอ็ดแต่แบบนี้อะเนาะทุกคน ซึ่งเฮาก็บ่ฮู้ <laughs> ทุกคนอย่าตกใจน้องตุ๊กเด้อ <laughs> ทุกคนอย่าตกใจน้องตุ๊กแบบเวลาที่น้องตุ๊กปิ้นกล้องมาเนาะ อย่าตกใจเด้ออย่าตกใจเด้อน้องตุ๊กก็
นี่ยังข้างๆนะแม่เอ้ยนี่
กี่บอกสักกี่มาเหี่ยงหน่อย
บักอายบ่คือรถตะเกมเขา
นี่นะ
พื้นที่เขาเต็มๆละ
แต่ละเฮือนก็จะปิดเข้านอนกันแล้วเนาะทุกคน
อืมต้องอีน้องเฮายางเลาะบาน อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หาโป้น่ะ
ทุกคนตกเจอมากแล้วทุกคนเนาะ
โป้น่ะ
มาแล่นมา
โป้ไปโป้ ค่อยๆนั่งดึกเหือนเพิ่นอุ้ย
นี่ทุกคน บรรยากาศค่ำคืน มาก็แล่นไปก่อนเนาะ
มาห้องเรียวเรียนเลยก็นี่
นี่ทุกคนฮ้านใดก็ปิดหมดละ
มันก็ปิดหมดแล้วไอ้ตึก
อ่าน้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กก็จะพากันย่างอ้อมไปทางวัดเนาะทุกคน ซึ่งน้องตุ๊กก็อยากรู้ว่าอ่าแบบเวลาที่แบบไปเจอวัดนะจะเป็นแบบใดทุกคนก็ท้าเบิ่งไปพร้อมกันเนาะเฮ้ยน้องตุ๊กก็บ่คิดสิเป็นจังซี่
บ่เคยย่างตอนดึกจังซี่
น้องตุ๊กก็บ่เคยย่างแต่เด็ก ทุกคน น้องตุ๊กเริ่มได้ยินเสียงนกฮ้องแล้วเนาะ
ตุก โว้ย นกฮ้องกับแป๊กแล้วนี่
<laughs> นกฮ้องเป็ดเป็ดก็ยานนกอันนี้
โอ้ยตุก
เอาไปไปไป หาเพิ่นก็ปิดแล้วเนาะทุกคน จะเป็นแบบนี้
ดึกสุดเลย
แปดโมงแล้วทุกคนตามที่น้องตุ๊กว่า ค่อยๆย่าง
โอ้โห มองมากมันนะ
มืดตึ๊บตื่นเลยนะคะทุกคน
มันบ้านคน ใจเย็นเนาะ
กุ๊กกิ๊กย่างไปก่อนเออ เออก็ย่างไปก่อนไอ้ทายไปดิ
ย่างกุมงานบ่แม่นอันเดียวเลยเอาหนาว
หนาวเนาะทุกคนอากาศเย็นๆเนาะทุกคน อ๋อ
คนเดี๋ยวคอมเมนต์มาว่าน้องตุ๊กมาจากคนเด้อ คอมเมนต์มาว่าจริงๆเด้อ
น้องตุ๊กพากันมาสองคนเนาะทุกคนเชิง นกในห้องตลอด ทุกคน ใครเห็นอย่างก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะ
อืม ต้องมีแบบ
เพื่อนก็ปิดเข้านอนมาแล้วเนาะทุกคน เราสองคนก็พากันมาเลาะอยู่
ไม่ใช่ เลยสัตว์ยังไงแก้แสงใหญ่แล้วนะ ทำไมตกกระแป๊ก นี่หอยานมาฮะ
บ่เฮาดอก
นี่เห็นดูติดนอนดึกเนาะ
อืม ทุกคนแต่ว่าเฮือนหลังนี้บ่ทันนอนเนาะเฮือนหลังอยู่พุ่นบ่ทันนอน อุ้ยมานี่นะ
ว้าว
อุ้ยยานตุมานี่ก็แต่
ตกเจอเนาะ
กูคิดว่าแต่ยานละ
อุ้ยโอ้ย
ตุมานี่
เออมาเอออันนี้หายเยอะ มากุ้งนะ
เห็นนะ เห็นนะ
อืมหายก็ มันมีลูกดิ
อย่า เออ คลิปยางผ่านแล้วบอกไป ทุกคนซึ่งมองนั้นเนาะทุกคนเนาะจะเป็นวัดแล้วนี่เฮากำลังย่างไป คุกกิ๊กพร้อมบ่
พร้อมเอาเฮาบ่พร้อมมันหายานมา
เนาะเออก็ยันนะ เออใครมาบ่เห็นอยู่หั่น คลิปยาง
สุดยางเป็นยานมา
เบ็ดแล้วเบ็ดแล้ว
เด้อ
นี่ทุกคนนี่คือวัดเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดหนักไปหลาย
ไฟแสงสีแบบนี้
โอ้ยเสียงซีดสิหัน
ไฟแสงแบบเต็งแสงเนี่ยไอ้คือไอ้ไอ้ไอ้คำอยู่นี่อ่ะ
แม่นนอนอยู่กุฏิ เฮ้ยยังบ่มา
ไปซื้อเรา
ไปเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่น
โอ้ นี่นะทุกคนโอ้ยตกใจเจอ โอ้ยดังไปแล้วนางเอาซะเต็มเลย
มันเป็นแม่เลย
ทุกคน พากันมาจากวัดแล้วนะทุกคน
มาเบิ่งนอน
หมาเห่าเนาะทุกคนเนาะ
อย่าย่างไหวแบบ
โอ้ยยากไวนะ
อุ้ยอีโบ อุ้ยโอ้ยเป็นตู้
ตื่นไปตู้เบาแล้วทุกคน ยางยกอยู่เออกะยางผ่านวัดมาเมื่อกี้ได้มาเห่าแล้วไปตู้ย่านไปตะยานขนาดทุกคน
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยบ่โอ้ยมาดิ
โอ้ยโอ้ยหาหาบ่ตื่นแล้วนะตื่นแต่จะมา
หมอ เอาอะไรนะกุ๊กกิ๊ก
ฟ้องมันเป็นตาเลย
เอาอะไรนะกุ๊กกิ๊ก
ในเดอะโคนโลกอะไรหันนะ
เอาชนะกุ๊กกิ๊กนะเราตุกอยู่หุ่นเนาะ โอ้ย
พี่โป้นะแม่แย่แย่ท่านเลยพ่อแย่นี่ตื่นหัวของเราเลย
โอเคเนาะทุกคน ซึ่งน้องตุ๊กกับน้องกิ๊กพากันไปมาแล้วไปเที่ยมหอย ยานกันเลยเล่นเลยทุกคนเพราะว่าเขาไปฮอดวัดนะทุกคนแบบไปเจออันไม่ว่าเป็นอันไอ้จั่วแบบเพิ่นอยู่วัดนะแบบเพิ่นนั่งอยู่คันใดเนาะแล้วบัดนี้หมาก็เห่าแล้วซึ่งมันอยู่วัดถ้ามันมีธาตุเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ย
เออโอ้ยก็บอกซื่อๆซึ่งอยู่วัดแบบว่ามันมีธาตุเนาะทุกคนแบบธาตุคนตายแล้วเพิ่นก็เอาธาตุไปไว้หั่นเนาะซึ่งน้องตุ๊กกับยาทยานเอาไปฮอดหันที่แรกที่แรก
ฮะ อุ้ยโอ้ย
อุ้ยไม่อยากคือกิ๊กโอ้ย
อีโป้น่ะ
เอาซะเลยบ่ที่แรกอะเซิงว่าน้องตุ๊กหันจะย่างอ้อมมาทางวัดอ้อมมาทางไอ้รถเนาะแต่ว่าไอ้รถบ่มีไผอยู่เลยทุกคนแบบไฟก็แบบบางทีเปิดบางมื้อบ่เปิดนะก็เลยแบบบ่พากันพาบ่พากันไปแบบยานแล้วแบบเฮาย่างพลาดวันแล้วแบบโอ้ยบ่ไหวแล้วต้องแล่นกลับมาให้ได้แบบแล่นมาแล้วมาเจอแม่ตู้หันนะพอเออพอโล่งใจเนาะกิ่งเนาะแบบ
พอลงใจเล่นต่อ
ตกใจแน่เนาะตกใจแน่แล้วแม่ตู้หันว่าอุ้ยอันลอกตัวเองละลาแล้วพักเล่นมาเลยทุกคนจะมาห้องหาน้องกุ๊กกิ๊กแล้วก็ห้องน้องตุ๊กเนาะ แล้วไม่ยังตุ๊กก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แต่วันนี้น้องตุ๊กก็สิขอปิดคลิปไปเพียงค่ะพี่เนาะฝากทุกคนคืออะไรบอกคือเว้าคือเขาทุกคนแบบ
กดแชร์กด subscribe
มันภาคอัน เออ แบบอันเพิ่นภาคอัน ภาคอันเรื่องผีอะแบบจะว่าอุ้ยเป็นตาย้านเนาะแบบคนอวดผีน่ะน้องตุ๊กกับน้องเกียบมักเบิ่งขนาดเลยทุกคนแบบคนอวดผีขนาดแบบหลิวอันนึงขนาดแบบโอ้คนผีเข้าการรายการนะ
โอ้ยเจ้าชิวปิดหรอยาน
อุ้ยน้องตุ๊กกับน้องกิ๊กแบบ เบิ่งตลอดเลยเนาะวันนี้ตุ๊กก็สิขอไปคลิปเพียงเลยเนาะซึ่งตอนนี้เป็นเวลาค่ำคืนประมาณเก้าโมงแล้วแล้วน้องตุ๊กกับน้องกิ๊กก็สิขอเบิ่งเหือนก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กลงคลิปต่อไปเด้อถ้าใครอยากให้น้องตุ๊กเฮ็ดอย่างสามารถคอมเมนต์มาได้เลยน้องตุ๊กจะพาไปลุยแต่ว่าเป็นสิ่งที่น้องตุ๊กเฮ็ดได้น้องตุ๊กจะเฮ็ดเนาะแต่ว่าเป็นสิ่งที่น้องตุ๊กเฮ็ดบ่ได้น้องตุ๊กก็จะบ่เฮ็ดเนาะบ๊ายบาย <laughs>